สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะตอนนี้
ไปมึงถอยไปถอยไป
กำลังเตรียมอาหาร
ไปถอยไปถอยไป
ช่วงบ่ายนะคะหลังจากที่ซ้อมกัน
ใส่ใส่บ่แม่นใส่มันใส่มันอยู่หลังสิได้ลูก
เดี๋ยวเซเบิงว่ามื้อนี้
อันนี้ชื่อนนท์
ครัวคุณเอกจะมีเมนูอะไรให้เราได้กินกันนะค
มันต้องอยู่หลังที่ที่เอาออกมันอยู่หลัง
ได้
ะ เด้อจ้ะ
กินข้าวมายัง
พาไปดูกันค่ะ
มาตั้งกินเสือกเขาดิเด้
ฟ้าเมียป้า
อีนี่อีนี่เป็นเจ้าของร้าน
โอ้ อยากหัวทั้งผู้กำกับอยากหัวทั้งผู้เล่นที่เดิมนี่
ก็ได้ไปไปไปกินได้เจ้าเด้อมีนะ
ผู้หาบทให้เล่นก็จะมันหาคือหาของ
บ่ได้เจ้า บ่ต้องตกใจเด้อไปกินได้เจ้าเด้อ
แกะกุ้งค่ะ
โอ้ย
อ้างแต่ว่าเป็นเจ้าของ
ยูทูบเบอร์
พี่
ร้าน
พี่เจตุนจะทำ
ลูกน้องมิตรไหนมึงกดอีกกดที่ผมเองเหมือนสักมือ
ตำกุ้งสด ทาน
เจ๊ตุ่นนะมีเมนูมา
นึงกูจะไปเปิดซ่องเกาหลีมึงเป็นลูกน้อง
มาเลี้ยงทุกรอบ
กูจะ
เฮ้ยกู
เลย
หกหุ่มสีมึง
บอกมัน
ว่าก้อยกับปุ้นกับตำมะกะท่อน
อีแค่ว่ามึงลุกออกจากมึงเอาลูกจากเตียงเดี๋ยวนี้อะ
ว่าตำมะกะท่อนกับสิมื้อนี้สิตำสมตำ
อีแพ้ว่า
อะไร
มึงลุกออกจากเตียงกู
มื้อนี้ตำตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดค่ะ
อันนี้ อันนี้อันนี้อุบไว้
มา
ออกจาก
ก่อนว่าพี่ไฝกับน้องเจนนี่แกะกุ้งให้ครัวคุณเอกยังไง
อ้างว่า อ้างว่าจะเป็นเจ้าของร้าน
เดี๋ยวรอติดตามอาหารแซ่บๆจาก
มึงเบิ่ง สักมือนึงกูจะเปิดซ่องเกาหลี
อ่า YouTube ของพี่ไฝนะคะ
กูจะจ้างมึงเป็นลูกน้องกูจะหกหุ่มสี
อันนี้ให้ดูเฉยๆว่า แกะกุ้งแต่แต่ให้เป็นปัญหาก่อนว่าเขาสิแกะกุ้งไป
กูบอกเงินจักบาท ไปเก๋
เอามาดิ
เฮ็ดหยังนะคะ
ค่ะ
รอติดตามช่อง
ยศจำสลัดกับเขามาโอ้ย
YouTube ของพี่ไฝไฝทอง Channel นะคะว่า
ไอออนอาจารย์ออน
เมนูนี้จะทำอะไรครัวคุณเอกเจ๊ตุ่นจะทำอะไรให้เรากินนะคะ
พิซซ่าไหมแพ้ กูเห็นกูได้กินแล้วแพ้ อย่าเป่าเขามาข้างในเด้อยู่อยู่รอๆกันเขาอยู่
อุ๊ยสวยกันทำมาหากินดีๆตัว
มัน
เอา
อาจารย์
หอนไปนี่ล่าง
ของน้องอันนั้นมันฟังง่ายคือหยังนี่เด้
ซื้อร้านอะไรอยู่วะ
YouTube ช่อง YouTube น้องอันนั้น
ลีหูคาราโอเกะ
ใส่แว่นตานั่นแหมที่ยายบอกให้เบิ่งนั่นแหมมันสิมีวิธีบอกยายแ
นั่นล่ะ
ลีหู
ต่งภาพหน้าจอ
เห็นแล้ว
ตั้งค่านู่นนี่นั่นยายฟังจากผู้นี้หมดเลยคือสิว่าฟัง
ลีหูคาราโอเกะ
ตัวใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าเจนนี่
อะไรนั่ง
น้องอ้อมคือน้องหยังก่อซื้อแล้วไหม
เลย เท่าหน้าเจน
จัก
เขาเขียนว่า
นี่เล
น้องจะ
สิบแปดปีห้าม
ย
อืม
ต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามเข้าเห็นบอกฟ้าไป
ปัจจุบัน ไปนั่งเบิ่งแล้ว มีทางเดียวคือต้องให้คนนั่งสอนวิธีการพูดอะเข้าใจอยู่แต่ว่า
จะเฝ้า
มันเฮ็ดไปนำเขาบ่บ่
ได้กิน
อ๋อเฮ็ดบ่ทันเขา
ได้กินแล้ว
กินอย่าง
มึงออกไปเบิ้งนู่นอยู่ประตูนะผู้ใดกูกลัวกระตักด้วย
ของเสกสรรผู้หนึ่งเสกสรรปั้น YouTube น่ะ
ไปใส่แล้วอีกว่าไปจะมาใส่ไป
ชื่ออะไรนะ
เสกสรรปั้น YouTube ลองพิมพ์ดูสิ
ไม่ได้กินแล้ว
โอ้ย
ยายเบิ่งยายเบิ่งประจำ
ไม่ได้กินมาดีแล้วมึงออกไปเบิ่งนู้นอยู่ประตูกูกูกาก
เห็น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 นั่นล่ะ อ้อนเขาไปเบิ่งฮอดฮอดน้อง
กำลังสิโลไปเหมือน
อ่า
ผู้หญิงอิหยังที่ว่า
กำลังสิโลไปคือบอก
ตัวกุ้ง
อ้วนๆที่ว่า
เจ้าของร้าน
แกะแล้วก็
อัน
มึงออกไปเบิ่งนู้น
เสียไปล่าง ส่วนหัวกุ้ง
เฮาเฮ็ดบ่ บ่บ่ทำตามเขาได้
พี่ไฟวัดพี่ไฟมัก
เฮ็ดบ่ทันเขา
ไหมต้องให้ที่
ขัวมักทอดนะคะ
เอากูเป็นลูกน้องกับไส้มาได้ทันที
เดี๋ยวรอกินรอชมว่าครัวคุณเอกจะทำอะไรให้เรากินในวันนี้นะคะ
ส่ง ส่งพินส่งรหัสยายเบิ่งจากเสกสรรหมดเลย ส่งรหัสหกตัวน่ะ
อืม
กูรอจะปีแล้วเนาะบ่าไอ้ลาอันสัวอายุครบที่แปดแล้วก็จะค่อยมาเที่ยวน่ะ
เมื่อที่ได้ซองพินเนี่ยโอ้
ลาช่วยอายุครบสิบแปดแล้วก็จะมาเที่ยวน่ะ
ดี YouTube ทุกคนถ้าได้ซองเอสเซนนี่สิดีใจ
ไอ้ครบแล้วครับ
โอ้ย
หลาย คือรหัสนี่คือคือขั้นตอนสุดท้าย
ยัง
ครัวคุณเอก
ที่เงินสิเข้าแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้จะเสนอ
ตัว
บ่ต้องตัวไป
เมนู ตำกุ้งสด
ค่ะ
อันนั้นแค่ปีน่ะ
อ๋อตำกุ้งสด
น้องปีครับ
เออร่วมกันเสร็จแล้วไปสามปีเขาได้อยู่
ครัวคุณตุ่น
กินไหมคะ กินไหมคะกุ้ง
บ้า
สวัสดีค่ะ
สดวันนี้
ไม่เคยกินกุ้งสด
จงได้เป็นเรียนก้อนอายุเขาได้
ต้องลองกินนะคะหวานกรอบ
เดี๋ยวจะลวกให้
อยู่ได้
อร่อย
ลูกสักครึ่งอยู่
บ่ได้เป็นบ้าสิบ่ได้
เย
คันคันคัน
้
อร่อยแซ่บแล้ว
ครัวคุณตุ่นค่ะ
ว่า
เอาร่วมกันเขาได้
ทากล้องเป็นว่าถ้าเขาไปตั้งค่าตั้งหลังบ้านมันเป็น
ว้ายบ่ได้ตำรวจสิจับเป็นบ้า
หลังบ้านมันอยู่ไสกูเกิล
คลิป
ที่ไหน
บ่
อีหลาน้อยบอกว่าเย่ไม่เคย
ไหนที่มันบ่นั่นมันก็ลบออก
หลังบ้านอยู่ไส
กินแต่จะลอง
เขามากับว่าบ่ได้เดี๋ยวจะได้
รับรองว่าแซ่
Google
เถียงกัน
บแน่นอน
Chrome
โดนเติบ
ค่ะ
หลังบ้าน
ที่ไปเสด็จ
รอ
YouTube
ออกมา
ติดตามชมเด้อจ้า
แล้วก็พิมพ์คำว่าอะไร
เข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็
อายุแค่ ปีเพราะ